พี่น้อง ทำไมมันลมฟ้าลมฝนยังเด้บัดนี้ อ๋อแนมไปยังเลย โอ้ย น้ำแดง โอ้ย จากลมแดงเอียงมา โอ้ย แนมบ่เห็นยังเลยพี่น้องเอ้ย แบกกับพ่อแบกบัดนี้ ไล่แบกขึ้นก่อนตัวหนึ่งจักตัวหนึ่งไปไส อืมจากลมเอียงมา แบกกับจักตัวหนึ่งหายไปไส บ่มีเวลาไปหาเลย ไปประจักน้ำหมูนะ ไป โอ้ย หาแบกอีกตัวหนึ่งก่อน เดี๋ยวเครื่องไปไว้เที่ยงกระดำก่อนพี่น้อง โทรศัพท์ยังไปไว้เที่ยงกระดำก่อน สิได้แบกขึ้นนะสิลงมาหาอีกตัวหนึ่ง แล้วแม่นไปทางใด เดี๋ยวคุณเอาก็ดูว่าฝนจะตกมันก็ยังปล่อยแบ่ลงมาเนาะสิไป เฮ้ย มาเป็นลมยังวะ บ่ได้ปิดหน้าต่างไว้ซ้ำพี่น้องเอ้ยเฮือนก็ได้ แม่ก็จะไปอยู่ไสแล้ว จากทางเมื่อแม่ก็ได้ โอ้ย ลมแดงมาพี่น้องเห็นไปไล่แม่ขึ้นก่อน ตัวหนึ่งน่ะจักอยู่ไส โอ้ย แล้วพัดมีแดดก็เลยปล่อยลงมา ปล่อยลงเพราะว่าจักลมยังมา พี่น้องเอ้ยฝนตกจนลูกเห็บตก ลอยน้ำใส่แล้ว
มาละลายหมดแล้ว
ลูกเห็บตกพี่น้องเอ้ย
ละลายหมดแล้ว ข้างบนลายข้างนุ่งอ่ะ
อย่าตกเรา
เพียงหน้าละลายขนาด
ถ้าพูดตกมาจัก
หมดแล้ว
โอ้หาแค่ลูกเห็บตก นี่พี่น้องก็เห็น ลูกเห็บตกนี่นะ
สามสิบนาที
มันคือลูกเห็บนั่นเองค่ะ แต่มันลูกบ่ใหญ่เนาะ ลูกน้อยๆพี่น้องบ่ซ้ำจอมก้อยซ้ำ โอ้ย พากระไรแบกขึ้นมาเปียกหมด ฝนฟ้ามาพี่น้องเอ้ยฟ้าฝน ก็ไฟในการจื้ออันนั้นลงเบิดเลย ฝนตกพี่น้อง ลูกเห็บกระตกโอ้จะแม่ ได้สวยฝนตกเลยเด้อจ้า ลูกเห็บกระตกแล้ว แต่กระบลายเนาะ ฝนตกพี่น้อง แต่กระบอแห้ง ลูกเห็บตกวันนึงนี่สามสี่ลูกน้อยหนึ่งเปิดสามสี่ลูกหลายเติบอยู่ ตกลงมาตกลงมาเอาแต่ฝนเด้ออย่าเอาลมอย่าเอามันผ้าได้ รอคอยมานานแสนนานพี่น้องจ๋าในที่สุดก็ตกลงมา
โอ้ลงต้องกอเข่าไหม
เนาะ เปียกเบิดพี่น้องจ๋าลมพัดถึก มันหัวพี่น้อง บดี บดีคือสังกะสีได้มันหัว ยังลงเบิด อันนี้ก็น้ำไหลลาดเลยโอ้ย ฝนตกแล้วจ้าบ้านหนู แต่กระบแห้งพี่น้อง มีบางเฮ็ดตกน้อยหนึ่งเนาะ อาดามก็ยังอยู่ทงหน้าผมประจัก เบิ่งหดเขาพี่น้องเอ้ย กล้องก็ซูมไปซูมมาอ้าว ขึ้นเบิ่งอ่าหดเขาก่อน อ่าซินสวยแล้วตัวนี้ มาซินสวยแล้วพี่น้องสวยบางหนึ่งนี่ฟังเห็บตกนี่ อันนี้ก็ใส่น้ำเตรียมเรียบร้อยแล้ว ลมพัดเปียกมันหยอดพี่น้องเอ้ย หนาวเด้บัดนี้มาเปลี่ยนเสื้อก่อน พอหัวเขาก็อาซินสวยแล้วพี่น้องตอนแรกว่าสิลงมาเบิ่ง มาสวยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อาซินสวยไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ลงมาสวยบางหนึ่งแล้วพี่น้องว่ามันเฮ็ดตกข้างใน อาดำก็อยู่เถียงพี่น้องเอ้ย เนาะ เปลี่ยนสีแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ทุ่งนาหลังจาก อ่า มันแห้งเนาะ เป็นขี้ฝุ่นนะพี่น้องก็สิเป็นสีคือทะเลทรายเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสีคือทะเลเปียกพี่น้องเอ้ย ทะเลทรายเปียกเนาะ ส่วนนั้นก็เป็นสีคือทะเลทรายแห้ง เออ ขู่หั้นนะพี่น้อง พุ่นออกไปนอกพุ่น กิ้งออกไปพุ่น ป๊าด โพดโพ ตอนก่อนลม อันก่อนฝนสิตกนะพี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นนั่น ลมแดงมาจักหยังอีหยา ลมแดงพัดวือๆๆๆๆมา พุ่นอาดามนั้นยังไล่งัวอยู่พุ่น พี่น้องเอ้ยพุ่น ยังไล่งัวบ่จักเข้าคอกเข้าหยัง บ่ตกแรงปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันปลายมันเนาะ บ่แม่นเหง้ามัน ถ้าเหง้ามันนี่คือสิแรงอยู่ ไปไส งัวนี่ก็บ่จักคอกเด้พี่น้องเอ้ย สวยก็ไล่แบ้ แบ้ก็บ่จักคอก ไล่ขึ้นมายังวนหากินอยู่ ฝนฟ้าสิลงทันทีสิแล่นเข้าคอกเข้าหยังเนาะ แบ้ก็ได้ บัดแฮงกะเต็กแล่น อั่น แล่นแล้วก็หยุดกินนู่นนี่นั่นเซย คือบ่ได้มีอิหยังเกิดขึ้นนี่พี่น้องเอ้ย อันนั้นก็งัว อั่น หุ้มกินบักม่วงพี่น้อง ไปเก็บญาติงัวก็บ่ได้จักหมากดอก ได้มะม่วงหมากเดียว อันนี้ปล่อยให้งัวกิน เสียงฟ้ายังร้องครึ้งๆอยู่ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วบ้านหนู โอ้ย มืดกำดำแหล่ทางพุ่น ทางพุ่นน่ะเหงามันพี่น้อง แต่ทางบ้านสะเอื้อยอยู่ ทางบ้านสีเขียวเนี่ยเป็นปลายมัน เมื่อกี้นี่ซูมเข้า พากันขึ้นมาแหละสู โอ้ยเนาะ พู้น เนี่ยพี่น้องเอ้ย ฝนตกก็สิประมาณนี้มื้อนี้ บ้านสะเอื้อยก็ได้ <laughs> สิ อันน่ะคือเขาก็บ่เนาะ แบบว่าสิอิหยังเกาะ สิตกแรงคือบ้านเขาจนน้ำเต็มไร่เต็มคันก็บ่เนาะ อือ บ่หลายก็พอมีน้ำหงในเจนาก็ยังไคเด้พี่น้องเนาะ แบบว่า อั่น ให้ดินมันชุ่มลงเลิกเติบแหน่ อันนี้โลด พอแต่ดินลายน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย ส่ำว่าพอแต่ดินลายนั่นแหละ แห้งเบิดเลยเด้น่ะ เหลือน้อยเดียวนี่พี่น้องนี่บ่ได้แห้งชายคานี่ มันบ่ได้หลายแถวไร่นาก็พอหงแถวอันซ้ำชายคาก็ยังไคเด้เนาะพี่น้องเนาะ พอให้หญ้ามันเกิดนั่นนะอืม พอให้หญ้ามันเกิดให้นะมันเกิดนี่ ต้นไม้ใบหญ้ามันกำลังปลงใบพี่น้องเอ้ยยามใบไม้ปลงเนาะ เรามาตรวจสอบเบิ่ง ทางล่างอีกก่อน ยังไง โอ้ หัว เปียก <laughs> บ่ได้เปียกญ้อนหยังเปียกญ้อนมันรั่ว หาแนมนั่นนี่คือบ่แม่นมันรั่วพี่น้อง ที่จริงน่ะรั่วเดะนี่บ่อนนี้ก็เต็กย้อยสะๆ คือมันบ่ได้เปียก อืมฝนฟ้าก็มา โอ้ยคิดฮอดตอนอยู่เถียงไร่เถียงนาเด้พี่น้องเอ้ยยามไร่ยามนาเด้ ย้อยชายคาจั่งซี้ ลมแรงบ่อยากสิเว้าเรื่องลมนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งอยู่ต้นคลิปเด้อพี่น้อง คันแบบว่าสาวเอื้อยบันทึกได้ก็สิเห็นเนาะ บันทึกบ่ได้ก็ขออภัยหลายๆเพราะว่าสาวเอื้อยไล่แบ้ขึ้นมาพี่น้อง อ่า ตอนแรกน่ะปิดเครื่องไว้ก็สิบ่ทันนะ ปิดเครื่องแล้วบัดนี้ลมยังก็มันก็ยังบ่ทันได้มาดอกพี่น้องขี้ฝุ่นขี้เฟ้อก็ แล้วบัดนี้ เปิดเครื่องนำบ่ทันเปิดเครื่องได้ขี้ฝุ่นมาก่อนเลยพี่น้องเอ้ยอู้มาเลยจักอิหยังอีหยาแนมเข้ามาทางกลางบ้าน ปู้แดงเบิด โพดโพ เบิ่งแหน่กว่านี่นะใบไม้ใบตอกหล่นบักหลายๆหนึ่งพู้น อิหยังก็อยู่อิหยังพี่น้อง อะลีอะลอเนาะ กะดีพี่น้องเอ้ยฝนตกให้แหน่น้อยหนึ่ง <laughs> ใช้คำว่าน้อยหนึ่งเนาะ ป๊าด อ้ามันคืออะไร ป๊าดพี่น้องอ่องหวังหล่นโอ้ย หลายเติบ ตีรูปนำประธานงูมา เอ้ย มะม่วงดิบ มะม่วงดิบค่ะพอมีหมักซุกนำอยู่
เอาแต่มะม่วงดิบเหรอ
เอาหมดทุกลูกนั่นแหละ
ไว้
หมักดิบหมักซุก นู่นนู่นทางนู้นเต็มอยู่
เต็มเลย อันนี้สุกแล้ว
น้อยมาหาเล่นน้ำเด้อ
อูข้างหลังมีอยู่สองสอง
เก็บมาเก็บมา
แล้วข้างหลังแล้วมันหล่นลงไปเหลืออีกมันมีอยู่สอง ปั๊บ โอ้
พูน
นี่ไงตรงเนี้ย
นู่นไปเก็บด้านนอกนู่น
โอเค ไปเก็บข้างนอกก่อนมารอกันอันหลายอันนี้ก็เก็บข้างนอก
โอ้ยบ่ได้หดมันเดียวตายแยบ อ้าวปลูกไม้บ่ ปลูกผักอีตู่ โอ้ โอ้ย
เอื้อยได้จังเห็นหุ่งบ่ไปไล่แบ่
โอ้ยคุณอาโอ้ย ล้มขี้ฝุ่นกระบุกเลย นะเก็บเอาหมดเลยดิบก็เก็บเอา คุณอาสินสวยแล้ว เก็บมาแล้วพี่น้อง นี่มีสองลูก นั่นแหละ เก็บมาหนูใครเก็บมานั่นน่ะ โอ้ยดิบ ประมาณนี้สุก เรียบร้อยค่ะ ดิบสู้เก็บเอาเบิดพี่น้อง ปาดมะม่วงผัดมะม่วงโดกซ้ำอันนี้ เออ อ้าว ไผสิมาซอยเก็บเนาะ อ้าว มักดิบ โพดโพ เอ้ย แกไปกินส้มนะกวะ ใส่ มะม่วง ม่วงเกษตรนะ เขาให้เก็บบ่
เก็บไปแล้วเนาะมันก็สิเน่าทิ่มซื่อๆแหละมัน เขาแม่บอกวีไปเก็บเอาเขาเก็บเอา
น้ำโอ้พี่น้อง โอ้ย ไม่น่าปล่อยแบะออกมาพี่น้อง แม่ยังไม่ได้กินอะไรเลย โอ้ย ตกส่ำนี้แหละ ฝนก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่แรงคือบ้านอื่นดอก คราวเดียวหนึ่ง หมากเห็บก็ตกหน่อยหนึ่ง อืม เอาแพะไปไส ปล่อยแถวบ้านพี่น้องเอ้ย หากินลูกหล่าหากิน พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิขอเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย ผิดตัวใดก็ขออภัยหลายๆเนาะ ฝนตกพี่น้อง